กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนชอบเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมือง slow life ที่น่าท่องเที่ยว ควรที่จะไปสัมผัสกับบรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำโขง นอกเหนือจากนี้ที่นี่ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมแห่งพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์และจะมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ unseen ที่น่าสนใจหลายแห่งทีเดียว วันนี้จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
นครพนมอีกหนึ่งจังหวัดน่าเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสาน ที่ตั้งของเมืองนี้อยู่ติดริมฝั่งโขง จึงทำให้มีทัศนียภาพอันสวยงาม บรรยากาศแสนสงบ ผู้คนเป็นมิตร เหมาะสำหรับเดินทางไปปล่อยกาย ปล่อยใจ ใช้ชีวิตแบบช้าๆ เป็นดินแดนแห่งพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ นอกจากพระธาตุพนมปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองอันมีชื่อเสียงแล้ว ยังเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระประจำวันเกิดทั้ง 7 วันนอกจากนี้ยังมากไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่น่าเยี่ยมชม จนทำให้ผู้คนต่างให้คำจำกัดความของนครพนม ว่าเมืองแห่งความสุขที่ควรปักหมุดไว้ในแผนที่การเดินทาง สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเดินทางมาถึงนครพนม นั่นคือการไปเยือนวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เพื่อกราบไหว้ขอพรพระธาตุพนม พระคู่บ้านคู่เมืองนครพนมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 8ในสมัยที่อาณาจักรศรีโคตบูรณ์ยังเจริญรุ่งเรือง เรียกได้ว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ส่วนไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงนครพนม นั่นคือการไปเดินเล่นริมแม่น้ำโขงสักการะพญาศรีสัตนาคราช พญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน ประดิษฐานบนลานศรีสัตนาคราช หน้าสำนักงานป่าไม้ถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครพนม หลังจากกราบไหว้เป็นที่เรียบร้อย ก็ไปชมวิวสวยๆของแม่น้ำโขง และบ้านเรือนที่ตั้งเรียงรายตลอดริมแม่น้ำ นอกจากนี้ก็สามารถเดินทางไปถ่ายรูปสวยๆ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาว 3 ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยฝั่งจังหวัดนครพนม กับประเทศลาวคำม่วนในระยะทางประมาณ 780 เมตร โดยสะพานฝั่งไทยจะตกแต่งด้วยลวดลายสวยงาม รับกับวิวของภูเขาหินปูนที่มีการเรียงรายสลับซับซ้อนอยู่ด้านหลังได้เป็นอย่างดี ทำให้สะพานแห่งนี้สวยติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เที่ยววัดพระธาตุกันไปแล้วคราวนี้ลองไปชมสถาปัตยกรรมสวยๆสไตล์ตะวันตกที่วัดนักบุญอันนาหนองแสง ตรงถนนสุนทรวิจิตรเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงกันบ้างดีกว่าค่ะ วัดนักบุญอันนาสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1926 โดยบาทหลวงเอดัวนำลาบ มีสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล ลักษณะเป็นหอคอยคู่ มียอดแหลมสูง และยังมีอาคารที่ทำการสำหรับประกอบศาสนกิจของบาทหลวงนิกายคาทอลิกด้วย รอบๆโบสถ์จะรายล้อมไปด้วยสวนหย่อม มีความร่มรื่น อีกทั้งยังสามารถไปชมวิวฝั่งลาวที่ตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์แลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของนครพนมที่ห้ามพลาด เพราะนอกจากที่นี่จะบอกเล่าถึงประวัติของการลี้ภัยของชาวเวียดนาม ที่เดินทางมาประเทศไทยสมัยสงครามเวียดนามแล้ว ยังเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยแนววินเทจที่สายแชะห้ามพลาด ถือว่าเก๋สุดๆค่ะ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งพิกัดสำหรับคนที่ชื่นชอบในการชมสถาปัตยกรรม จะเป็นบ้านเรือนทรงตะวันตกที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีน ด้านในจะมีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนให้ได้ชม รวมถึงจะบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองนครพนม ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือเป็นจุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเมื่อเดินทางไปถึงนครพนมค่ะ และนี่คือที่เที่ยวนครพนมที่วันนี้คนหลังข่าวนำข้อมูลมาฝากกัน ถือเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยร่องรอยของวัฒนธรรมมากมาย และเป็นเมืองที่ห้ามพลาดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะได้มีโอกาสไปสัมผัสกับวิถีวัฒนธรรม ริมสองฝั่งโขงบ้านเรือนที่ตั้งเรียงรายตลอดริมแม่น้ำกันด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครพนมได้หลายอย่างทีเดียวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ได้กราบขอพรพระธาตุพนมเท่านั้น ยังได้มีโอกาสกราบสักการะบูชาพญาศรีสัตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณลานพญาสัตนาคราช นอกเหนือจากนี้ก็ยังได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้าน รวมถึงได้สัมผัสกับบรรยากาศสุดชิลริมฝั่งแม่น้ำโขง เห็นภาพแบบนี้แล้วพูดได้เต็มปากเต็มคำว่านครพนมเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ